อยากให้ดูนะเขามีแบบเครื่องแบบเครื่องเยอะเครื่องล้นเครื่องแน่นเครื่องทะลักอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นหน้าโป๊แตกค่ะจะมีหอยหลอดมีปูอยู่ในนี้นะคะ
อ๋อมีหน้าโป๊แตกด้วย
แบบนี้ทุกห่อเลยตัวนี้จะ 150 บาทปกติจะ100
มีหอยหลอดมีปู
เดียวเท่านั้นนะคะถ้าต้นตำรับ 100ค่ะ
ถ้าต้นตำรับ 100
เป็นโป๊แตก 150 บาทล้นๆแบบนี้ทุกห่อเลยนะคะให้เครื่องแน่นๆทุกห่อเลยค่ะนี่ค่ะดูได้ค่ะคุณพี่
อันนี้คือโป๊แตกจะ 150 บาท
อันนี้โป๊แตกค่ะ 150
ให้ดูเขามีแบบ เรียกนะพริกน้ำปลาน่าทานมาก เห็นว่าเขาให้มะพร้าวแบบเต็มเต็มเตาอ่ะ แล้วเขาทำแบบเยอะมากนะไม่ใช่แบบแค่เตาเดียวนะอันนี้ยาวหมดเลยคือบางไส้อาจจะต้องรอบางไส้อาจจะได้เลยแต่ว่าทางน้องอ่ะเขาก็จะมีการแจ้งไว้ว่า กี่นาทีได้อะไรแบบนี้ค่ะนะราชรัตน์ราชรัตน์ ที่เขาบอกเริ่มต้น150เพราะว่ามันคือหูฉลามนะนี่แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นกระเพาะปลาก็เป็นกระเพาะปลาแท้อีกนี่ นี่เขียนไว้อยู่ขีดละ60ก็จะเป็นอ๋อมีทั้งแบบทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนอันนี้จะเป็นแบบเหมือนทองม้วนกรอบแล้วก็ห่อมีทั้งโรตีกรอบโรตีนุ่มนะคะ เราชอบนะความเป็นครีมของเขาแบบกำลังพอดี คือสมัยเมื่อก่อนเด็กๆอาจจะเป็นคนที่ชอบครีมเยอะแต่พอโตมาเนี่ยมันก็ไม่ไหว อย่างเงี้ยครีมมีครีมแล้วก็โปะหน้าสามารถเลือกได้นะบางคนแบบชอบหวานชอบเค็มเป็นชิ้นละ10 บาท13 ชิ้น120อันนี้ไม่ได้ดูราคาก่อนบอกว่าขนมของทางร้านไม่ใส่สารกันบูดเก็บในตู้เย็นได้7 วันนะคะ